รีโพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมมัลลิกาจิรพันธ์วานิชลงพื้นที่มอบนโยบายขนส่งลพบุรีย้ำต้องเน้นบริการที่เป็นเลิศสะดวกปลอดภัยและเป็นมิตรวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวมัลลิกาจิรพันธ์วานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายสำคัญแก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดลพบุรีโดยเน้นการยกระดับการบริการและมอบความสะดวกปลอดภัยในการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยมีนายประยูร สิริวัลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงคมนาคมหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับสำหรับสำนักงานขนส่งจังหวัดลพบุรีเป็นหน่วยงานด่านหน้าในการให้บริการประชาชนโดยตรงทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างภาครัฐกับพี่น้องชาวลพบุรีอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของทุกคนตั้งแต่การออกใบอนุญาตขับรถการจดทะเบียนรถไปจนถึงการควบคุมกำกับดูแลการให้บริการขนส่งสาธารณะนอกจากเรื่องการบริการแล้วหน่วยงานขนส่งยังเป็นกลไกสำคัญของกระทรวงคมนาคมในการขับเคลื่อนภารกิจด้านความปลอดภัยทางถนนไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถให้ได้มาตรฐานการควบคุมความเร็วการตรวจวัดควันดำและการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุซึ่งทุกอย่างนี้ล้วนมีความสำคัญในการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนบนท้องถนน นางสาวมัลลิกาจิรพันธ์วานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าการลงพื้นที่ในวันนี้ขอให้ข้าราชการเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงานในสามประเด็นสำคัญประกอบด้วยด้านการเดินทางขอให้เราช่วยกันเร่งพัฒนาระบบการขนส่งในจังหวัดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยลงพื้นที่ไปฟังเสียงและสำรวจความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างสม่ำเสมอเพื่อทุกคนเดินทางได้อย่างสะดวกปลอดภัยรวดเร็วและครอบคลุมทุกพื้นที่ตามความต้องการของประชาชนด้านความปลอดภัยขอให้ทุกท่านมีความเข้มงวดในการตรวจวัดควันดำยานพาหนะการตรวจสภาพรถและการควบคุมความเร็วของรถโดยสารและรถบรรทุกเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนโดยขอให้ใช้งบประมาณจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกปท.ที่ได้รับจัดสรรมาให้เกิดประโยชน์สูงสุดและด้านการบริการประชาชนขอให้บริการด้วยใจที่มุ่งเน้นความสะดวกและความพึงพอใจของประชาชนเป็นหลักการบริการที่รวดเร็วสะดวกและเป็นมิตรจะช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับกรมการขนส่งทางบกและทำให้กรมการขนส่งทางบกของเรามีตัวอย่างของการบริการภาครัฐที่มีมาตรฐานโปร่งใสและเข้าถึงง่ายเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชีวิตประจำวันและเพื่อยกระดับระบบการขนส่งให้มีความปลอดภัยทันสมัยและยั่งยืนซึ่งจะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อทุกคนจากนั้นคณะได้ลงพื้นที่จุดตรวจรถโดยสารสาธารณะ Checking Point บริเวณจุดพักรถ Rest Area ทางหลวง ยี่สิบเอ็ด สระบุรีหล่มสัก กิโลเมตร ยี่สิ สิบสองบวกห้าร้อยขาเข้าตำบลดีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีจากนั้นคณะได้ลงพื้นที่จุดตรวจรถโดยสารสาธารณะ Checking Point บริเวณจุดพักรถ Rest Area ทางหลวง ยี่สิบเอ็ด สระบุรีหล่มสักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสอง บวกห้าร้อยขาเข้าตำบลดีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีซึ่งจุดตั้งตรวจการของเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบความปลอดภัยของรถโดยสารสาธารณะและพนักงานขับรถโดยจะมีการตรวจพนักงานขับรถตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ตรวจใบอนุญาตขับขี่คุมเข้มชั่วโมงการทำงานและตรวจสอบสภาพความพร้อมของรถให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย นางสาวมัลลิกากล่าวทิ้งท้ายว่าการเดินทางคือหัวใจของการพัฒนาเศรษฐกิจการมอบนโยบายในวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงการสั่งการแต่เป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นของกระทรวงคมนาคมที่จะทำให้พี่น้องประชาชนชาวลพบุรีรวมถึงผู้ที่เดินทางผ่านจังหวัดได้รับบริการที่สะดวกปลอดภัยและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกเส้นทางอย่างแท้จริงมิสเตอร์โทนี่รายงาน
อันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ก็คือเวลาพวกคนขับใช่ไหมถ้าเขาวิ่งมาในระยะทางไกลเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยมันจะมีความอ่อนล้างั้นถามว่าอย่างน้อยมีจุดปุ๊บเนี่ยร่างกายมันก็จะ refresh ขึ้น แล้วยิ่งได้ลงมาจากรถถูกไหมมาคุยกับพนักงานเนี่ยมันก็จะมีการปรับสภาพอุณหภูมิเนี่ยของร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของม่านตาใช่ไหมความอ่อนล้าความเหนื่อยล้าอะไรเงี้ยซึ่งจุดพวกนี้มีความจำเป็น
อือฮึ อือฮึ
ทุกทุกเส้นทางที่เป็นระยะทางไกลเนี่ยไม่ว่าจะวิ่งจากจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งหรือแม้กระทั่งระหว่างอำเภอแต่ถ้ามันเป็นระยะทางยิ่งทางตรงใช่ไหมยิ่งทางตรงเนี่ยมันเกิดความเคยชินเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อต่างๆของร่างกายเนี่ยมันจะมันมันมันไม่ค่อยได้ยืดหยุ่นไงเพราะนั่งขับเฉยๆ
อืม อืม อือฮึ อือฮึ
งั้นจุดนี้ถือว่าโอเคคืออย่างนี้เราต้องบอกก่อนว่าอันดับแรกตามกฎหมายเนี่ยคือรถเนี่ยจะต้องเข้าจุด ทุกคัน
อืม
อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะอันนี้ถ้าที่ที่เป็นรถสาธารณะนะต้องเข้าต้องเข้าจอดทุกทุกคันทุกจุดเพราะถ้าเกิดสมมติเขาจะต้องรู้ว่าทางขนส่งเนี่ยจะต้องแจ้งตอนที่เวลาไปจดทะเบียนรถเพราะงั้นจะบอกเลยว่าเส้นทางที่คุณวิ่งประจำเนี่ยจะมีจุดตรงไหนตรงไหนตรงไหนบ้าง
อือฮึ
และอีกอย่างหนึ่งคือในระบบเนี่ยมันจะมีระบบ จี พี เอส ซึ่งสามารถตรวจจับความเร็วได้ด้วยอ่าเพราะฉะนั้นการที่จะลดอุบัติเหตุได้เนี่ย
อืม
เป็นเรื่องที่สามารถลดได้จริงๆนอกจากว่ารถคันนั้นน่ะไม่เคารพกฎจราจร
อ๋อค่ะค่ะ
อ่าถ้าเราไม่มีวินัยจราจร แล้วคือจุดเนี้ยสามารถที่จะลดอุบัติเหตุได้เนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ต้องให้ให้ให้ต้องขอความร่วมมือแล้วกันว่าเอ่อพวกที่ขับใช้รถพวกสาธารณะยังไงเนี่ยคือหนึ่งอย่าขับรถเร็วใช่ไหมแล้วก็สภาพรถเนี่ยการตรวจสภาพรถมีความสำคัญมาก
อือฮึ
ใบขับขี่อย่าขาดแล้วก็เวลาเจอจุด
อืม
checkpoint เนี่ยก็ ให้เข้ามา สิ่งที่อยากฝากนะคะด้วยความปลอดภัยเนี่ยเราเนี่ยรักษาชีวิตทรัพย์สินของตัวเราเองก่อนอันดับแรกนะคะก็คือการปฏิบัติตามกฎจราจรมีวินัยในการขับขี่นะคะแล้วก็รถนะคะคือรถดีคนดีนะคะมันก็จะเป็นสภาพที่สอดคล้องกันเวลาเราขับรถถ้ารถเรามีสภาพดีถูกไหมคะเราก็ปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะมีการไปตรวจเช็คสภาพรถของเราเป็นประจำ
ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี